สวัสดีค่ะป้า BamTourKinTiew วันนี้พากินพาทำไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นสูตรเด็ดสูตรโบราณโคตรอร่อย มาดูวิธีการทำไข่ตุ๋นสูตรป้าแบมนะคะ ง่ายๆสไตล์ป้าแบม ใครๆก็ทำได้ ใครทำก็อร่อยค่ะ Let's go สูตรนี้ใส่มะเขือเทศนะคะ เชฟลุงทองสุขบอกว่า ไข่ตุ๋นใส่มะเขือเทศ
ไข่เขาก็ใส่หมด
ใส่เข้าไปเสร็จพอตุ๋นไป พอมันสุกมะเขือเทศลอยหน้าขึ้นมา สวยงามและอร่อยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ
ที่มีกับ
ไม่มีอะไรมาก ไข่ตุ๋นไข่ไก่4 ฟองนะคะ มะเขือเทศ3 หัว 3 ลูกนะคะ มะเขือเทศ 3 ลูก ใส่ผงปรุงรสตามชอบ คนให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่านิดหน่อยนะคะ
เทศบางๆอาจจะสุกง่าย
ตั้งน้ำใส่กระทะ เอาไข่ตุ๋นในชามเนี่ยวางเข้าไปนะคะ ปิดฝา รอไว้ประมาณ 15 นาที 20 นาทีนะคะ
สอนต้มไข่
มาเปิดดูนะคะ ไข่ก็จะฟูฟ่องเลยนะคะ
น้ำอีกอย่างหนึ่งนะ
เป็นไข่ตุ๋นที่แสนอร่อย
ฝานี่
ลองทำทานกันดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้า BamTourKinTiew นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามค่ะ
ลูกพ่อลูกแม่
โชคดีมีความสุข เฮงๆรวยๆปังๆทุกคนนะคะ บ๊ายบาย